สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การอบรมสมาชิกใหม่ด้วยระบบออนไลน์ของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัดค่ะ สหกรณ์มีนโยบายเพื่อให้ความรู้แก่สมาชิกใหม่ทุกท่านนะคะ ให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ สิทธิและหน้าที่ของสมาชิก การให้บริการของสหกรณ์ด้านเงินฝาก เงินกู้ และสวัสดิการต่างๆ ซึ่งต่อไปนี้สมาชิกใหม่ทุกท่านต้องผ่านการอบรมด้วยระบบออนไลน์ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการแนะนำการอบรมสมาชิกใหม่ด้วยระบบออนไลน์นะคะ ให้สมาชิกเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ค้นหาคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช พี ซี โอ โอ พี ดอท คอม และกด Enter ค่ะ เมื่อกด Enter นะคะ จะเข้ามาหน้าเว็บของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัดค่ะ ระบบอบรมสมาชิกใหม่จะเป็นเมนูที่ สาม อยู่ซ้ายมือนะคะ สมาชิกคลิกเข้าไปได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ การอบรมจะมี สอง วิธีนะคะ คือ หนึ่ง คลิกเพื่อดูวีดีทัศน์ และ สอง คลิกเพื่อดาวน์โหลดเอกสารค่ะ สมาชิกสามารถดูวีดีทัศน์หรืออ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะคะ เมื่อเสร็จสิ้นการอบรมแล้วนะคะ ให้สมาชิกคลิกเพื่อทำข้อสอบค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว ใส่ชื่อและนามสกุลจริงค่ะ จะมีข้อสอบขึ้นมาให้ทำ ยี่สิบ ข้อนะคะ เมื่อสมาชิกทำครบแล้ว ยี่สิบ ข้อกดส่งข้อมูลได้เลยค่ะ หากทำข้อสอบไม่ผ่าน สิบหก ข้อจะมีปุ่มให้สมาชิกทำข้อสอบใหม่นะคะ เมื่อสมาชิกทำข้อสอบผ่านแล้ว คลิกเพื่อปริ้นหนังสือรับรองค่ะ จากนั้นดำเนินการปริ้นหนังสือรับรองฉบับนี้เพื่อแนบกับใบสมัครสมาชิกใหม่ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการอบรมสมาชิกใหม่โดยการศึกษาจากคลิปวิดีโอนะคะคำว่าสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมายความว่าคณะบุคคลซึ่งรวมตัวการดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม โดยช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ค่ะ โดยประวัติความเป็นมาของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัด ได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขณะจดทะเบียนมีสมาชิก หนึ่งร้อยสอง คน มีทุนเรือนหุ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาท โดยนายยุทธนาศิลปะรัศมี เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง มีจุดมุ่งหมายเพื่อประกอบธุรกิจในการส่งเสริมการออมทรัพย์ในหมู่สมาชิก ซึ่งเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยวิธีส่งเงินสะสมรายเดือน โดยกำหนดตามส่วนแห่งมาตรารายได้ โดยวันสิ้นปีทางบัญชีของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัด สิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปีค่ะ วัตถุประสงค์ของสหกรณ์นะคะ ส่งเสริมให้สมาชิกออมทรัพย์ ส่งเสริมในการช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิก รับฝากเงินจากสมาชิกหรือสหกรณ์อื่น หรือสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ หรือนิติบุคคล โดยนิติบุคคลนั้นนะคะ ต้องมีบุคลากรหรือลูกจ้างไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์นะคะ และให้เงินกู้แก่สมาชิกค่ะ ให้สหกรณ์อื่นกู้ยืมเงิน ให้สวัสดิการและการสงเคราะห์ตามสมควรแก่สมาชิกและครอบครัว และให้ความช่วยเหลือทางวิชาการแก่สมาชิกค่ะ ประเภทของสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัดนะคะ แบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง สมาชิกประเภทสามัญ และ สอง สมาชิกประเภทสมทบค่ะ โดยผู้เป็นสมาชิกเนี่ยต้องลงลายมือชื่อของตนเองในทะเบียนสมาชิก และชำระค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าหุ้นรายเดือน ตามจำนวนที่ถือไว้ครบถ้วน เมื่อครบแล้วนะคะ จึงถือว่าได้สิทธิ์ในฐานะการเป็นสมาชิกนะคะ เรามาดูสมาชิกประเภทสามัญนะคะ สมาชิกประเภทสามัญประกอบด้วยข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข และรับบำนาญที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่สหกรณ์ เจ้าหน้าที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช และลูกจ้างชั่วคราวรายเดือน ที่มีสัญญาจ้างไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี สังกัดกระทรวงสาธารณสุข และดำรงตำแหน่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ในระเบียบขณะนี้กำหนดไว้ สามสิบเจ็ด ตำแหน่งดังนี้นะคะ ส่วนสมาชิกประเภทสมทบนะคะ คือลูกจ้างชั่วคราว สังกัดหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือเป็นบิดา มารดา สามี ภรรยา หรือบุตรที่บรรลุนิติภาวะของสมาชิกประเภทสามัญค่ะ มาดูการถือหุ้นรายเดือนของสมาชิกนะคะ สมาชิกทุกคนต้องชำระค่าหุ้นเป็นรายเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนแรกที่เข้าเป็นสมาชิก ตามอัตราส่วนของเงินได้รายเดือนของแต่ละคนนะคะ เกณฑ์การถือหุ้นรายเดือนนะคะ กำหนดไว้ในระเบียบของสหกรณ์ตามอัตราดังนี้ค่ะ กรณีสมาชิกที่ชำระเงินค่าหุ้นแล้วนะคะ ไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบ เดือน หรือเป็นจำนวนเงินไม่น้อยกว่า สี่แสน บาทนะคะ และไม่มีหนี้สินกับสหกรณ์ สมาชิกคนนั้นสามารถงดชำระเงินค่าหุ้นรายเดือน หรือจะลดจำนวนลงก็ได้นะคะ โดยแจ้งเป็นหนังสือต่อคณะกรรมการดำเนินการค่ะ ด้านเงินฝากของสหกรณ์นะคะ การรับเงินฝากจากสมาชิกเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของสหกรณ์ ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัด มีประเภทของเงินฝากดังนี้นะคะ เงินฝากออมทรัพย์อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดเก้าศูนย์ ต่อปีค่ะ สมาชิกต้องฝากครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เงินฝากสะสมทรัพย์สุขใจวัยเกษียณ และเงินฝากสะสมทรัพย์เพื่อการศึกษาบุตร อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สี่จุดห้าศูนย์ ต่อปีค่ะ สมาชิกต้องฝากเป็นเงินเท่ากันทุกเดือน โดยสหกรณ์จะส่งหักจากเงินได้รายเดือน ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยระยะเวลาการฝาก หกสิบ เดือนค่ะ เงินฝากประจำ สิบสอง เดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดสี่ศูนย์ ต่อปีค่ะ ด้านการให้เงินกู้แก่สมาชิกนะคะ สมาชิกที่เป็นข้าราชการหรือข้าราชการบำนาญ หรือลูกจ้างประจำ หรือเจ้าหน้าที่สหกรณ์นี้สามารถกู้ได้ไม่เกิน สามล้านเจ็ดแสน บาท โดยวงเงินที่กู้ได้ของแต่ละคนจะขึ้นอยู่กับอายุการเป็นสมาชิก เช่น สมาชิกมีอายุการเป็นสมาชิก หก เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง สอง ปี สามารถกู้ได้ หกสิบ เท่าของเงินเดือน หรือมีอายุการเป็นสมาชิก สิบ ปีขึ้นไป ก็สามารถกู้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าของเงินเดือน แต่ไม่เกิน สามล้านเจ็ดแสน บาทค่ะ ส่วนสมาชิกที่เป็นพนักงานราชการกู้ได้ไม่เกิน ห้าแสน บาท สมาชิกที่เป็นพนักงานกระทรวงกู้ได้ไม่เกิน สามแสน บาท และวงเงินที่กู้ได้ก็ขึ้นอยู่กับอายุการเป็นสมาชิกเช่นกันค่ะ โดยสมาชิกที่ยื่นกู้โดยใช้บุคคลค้ำประกันต้องมีทุนเรือนหุ้นไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของจำนวนเงินกู้ดังกล่าว หากสมาชิกมีทุนเรือนหุ้นไม่ครบจำนวน สามารถร้องขอให้สหกรณ์หักเอาเงินกู้ดังกล่าว ไปเพิ่มเป็นทุนเรือนหุ้นให้ครบจำนวนได้ค่ะ การค้ำประกันเงินกู้สามัญโดยใช้บุคคลค้ำประกันนะคะ สามารถมีหลักประกันได้ดังนี้คือ หลักทรัพย์รัฐบาล หรือเอกสารการฝากเงินในธนาคาร หรือเงินฝากในสหกรณ์ โดยจำนวนเงินกู้ดังกล่าวต้องอยู่ภายใต้ร้อยละเก้าสิบ ของค่าหลักทรัพย์นั้นนะคะ หรือใช้อสังหาริมทรัพย์อันปลอดจากภาระจำนอง จำนองเป็นประกันเต็มจำนวนเงินกู้รายนั้นไม่เกินร้อยละแปดสิบแห่งค่าของอสังหาริมทรัพย์นั้น และสมาชิกผู้ค้ำประกันต้องไม่เป็นคู่สมรสของผู้กู้ สมาชิกผู้ค้ำประกันสามารถค้ำประกันได้ตามวงเงินตามสิทธิ์ที่กู้ได้นะคะ สมาชิกข้าราชการลูกจ้างประจำสามารถค้ำประกันผู้กู้รายหนึ่งได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อคน ส่วนสมาชิกที่เกษียณอายุราชการหรืองานประจำที่ได้รับบำนาญตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการมีสิทธิ์ค้ำประกันตามสิทธิ์ที่กู้ได้ และให้ค้ำประกันผู้กู้รายหนึ่งได้ไม่เกิน ห้าแสน บาท สมาชิกพนักงานราชการสามารถค้ำประกันได้ไม่เกิน สองแสน บาท สมาชิกพนักงานกระทรวงสาธารณสุขสามารถค้ำประกันได้ไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยสมาชิกที่เป็นลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ พนักงานกระทรวงสาธารณสุขต้องมีสมาชิกที่เป็นข้าราชการหรือข้าราชการบำนาญค้ำประกันไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของวงเงินกู้ทั้งหมดค่ะ การส่งเงินงวดชำระหนี้ของเงินกู้สามัญ สมาชิกข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ ลูกจ้างประจำ ส่งคืนเงินกู้สามัญเป็นงวดรายเดือนไม่เกิน สามร้อย งวด และต้องหมดหนี้ภายในอายุตัว เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ส่วนสมาชิกพนักงานราชการ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข ส่งคืนเงินกู้สามัญเป็นงวดรายเดือนจำนวน หนึ่งร้อย งวด และต้องหมดหนี้ภายในวันสุดท้ายของการปฏิบัติงานในส่วนราชการสังกัดกระทรวงสาธารณสุขในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ การให้เงินกู้สามัญเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สมาชิกที่จะกู้ได้ต้องมีอายุการเป็นสมาชิก หกสิบ งวดขึ้นไปนะคะ โดยกู้ได้ไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยมีบุคคลที่เป็นสมาชิกค้ำประกันอย่างน้อยหนึ่งคน ในการชำระหนี้เงินกู้ต้องไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ งวด และต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในอายุ เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ การคิดดอกเบี้ยเงินกู้สามัญเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดแปด ต่อปี ในกรณีมีการผิดนัดชำระหนี้ให้ปรับอัตราดอกเบี้ยเป็นร้อยละ สิบเก้า นับแต่วันผิดนัดเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระหนี้เสร็จสิ้นค่ะ เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน สมาชิกผู้กู้ต้องเป็นสมาชิกติดต่อกันมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า หก เดือน และกู้ได้ไม่เกิน เก้าสิบ เท่าของทุนเรือนหุ้นและไม่เกิน สามแสน บาท และการส่งชำระไม่เกิน สามพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน ส่วนการเบิกเงินกู้ต้องผ่านช่องทาง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยเท่านั้นค่ะ การให้เงินกู้เพื่อสวัสดิการสมาชิก สามารถกู้ได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท โดยกู้ได้ไม่เกินร้อยละ เก้าสิบ ของเงินปันผลที่ได้รับในปีที่ผ่านมา โดยสามารถกู้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ระยะเวลาในการกู้ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึงสิ้นเดือนธันวาคมของทุกปี การส่งชำระเงินกู้ฉุกเฉินเพื่อสวัสดิการสมาชิก ให้ส่งชำระเพียงงวดเดียว โดยหักจากเงินปันผลที่สมาชิกพึงได้รับทั้งเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย สหกรณ์ยังมีเงินกู้ในการช่วยเหลือสมาชิกผู้ค้ำประกัน โดยผู้ค้ำประกันที่จะขอรับความช่วยเหลือจากสหกรณ์ต้องรับภาระหนี้ชำระแทนผู้กู้ จึงจะได้รับความช่วยเหลือดังกล่าว โดยสหกรณ์จะให้ความช่วยเหลือตามอายุการเป็นสมาชิกของผู้กู้ เป็นจำนวนเงินสูงสุดไม่เกินร้อยละ ห้าสิบ ของหนี้ที่ผู้กู้ยังคงค้างชำระ และวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อราย ด้านสวัสดิการสมาชิกนะคะ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัด มีสวัสดิการให้กับสมาชิกมากมาย เช่น กรณีสมาชิกเสียชีวิต สหกรณ์มอบทุนสวัสดิการกรณีสมาชิกเสียชีวิต โดยจ่ายตามอายุการเป็นสมาชิก เช่น เป็นสมาชิก สิบ ปีขึ้นไป สหกรณ์จ่ายสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และพวงหรีดหรืออื่นๆตามความเหมาะสมของศาสนาไม่เกินจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ กรณีคู่สมรสของสมาชิกไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ หรือเป็นสมาชิกสหกรณ์ทั้งสองคนและคนใดคนหนึ่งเสียชีวิต สหกรณ์มีทุนสวัสดิการให้โดยได้รับเพียงครั้งเดียว เช่นเป็นสมาชิกมาแล้ว สิบ ปีขึ้นไป สหกรณ์จ่ายสูงสุดจำนวน สามหมื่น บาท และพวงหรีดหรืออื่นๆตามความเหมาะสมของศาสนาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ กรณีสมาชิกอายุครบ เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ สหกรณ์มอบทุนสวัสดิการ วงเงินเดียวกับกรณีสมาชิกเสียชีวิตนะคะ หากเป็นสมาชิกมาเกิน สิบห้า ปีขึ้นไป ครั้งแรกสหกรณ์จ่าย เก้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนที่เหลือจ่ายในปีถัดไปปีละ หกพัน บาท หากเสียชีวิตก่อนให้จ่ายส่วนที่เหลือให้ครบจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ หากสมาชิกเกิดเหตุทุพพลภาพโดยสิ้นเชิง สหกรณ์ใช้วงเงินกรณีสมาชิกเสียชีวิตมาจ่ายให้ก่อน หากสมาชิกเป็นสมาชิกเกิน สิบ ปีเนี่ยค่ะ จ่ายปีละ สองหมื่นสี่พัน บาท เป็นระยะเวลา ห้า ปี หากเสียชีวิตก่อนให้จ่ายส่วนที่เหลือให้ครบ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเช่นกันค่ะ สหกรณ์ของเราไม่ได้ดูแลเฉพาะสมาชิกนะคะ เรายังดูแลไปถึงญาติของสมาชิกด้วย กรณีญาติของสมาชิกเสียชีวิต คือ บิดาหรือมารดาหรือบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สหกรณ์มอบเงินสงเคราะห์แก่สมาชิกที่ญาติเสียชีวิต เพื่อนำไปใช้เป็นเงินปัจจัยบำเพ็ญกุศลศพจำนวน สองพัน บาท และพวงหรีดหรืออื่นๆตามความเหมาะสมของศาสนาไม่เกินจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ กรณีที่ผู้เสียชีวิตมีทายาทที่เป็นสมาชิกหลายคน ให้สมาชิกแต่ละคนมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ตามระเบียบนี้ทุกคนค่ะ สวัสดิการสมาชิกที่เป็นโสดหรือไม่มีบุตร สหกรณ์จะให้เงินสวัสดิการแก่สมาชิกที่เป็นโสดหรือไม่มีบุตรรายละ สองพัน บาท โดยสมาชิกมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการนี้เพียงครั้งเดียว และต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นสมาชิกสหกรณ์มาแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี และอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และไม่เคยขอรับสวัสดิการเกี่ยวกับบุตรจากสหกรณ์ สวัสดิการวันคล้ายวันเกิดของสมาชิกนะคะ สหกรณ์มอบของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้แก่สมาชิกทุกท่าน ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ภายในวันสิ้นปีบัญชีที่ผ่านมา สำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ให้มีสิทธิ์ได้รับในปีบัญชีถัดไป โดยวิธีการจ่ายเงินสหกรณ์จะโอนเงินจำนวน สองพัน บาท เข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของสมาชิกที่แจ้งไว้กับสหกรณ์ค่ะ สวัสดิการการส่งเสริมการศึกษาบุตรของสมาชิกนะคะ สมาชิกทั้งประเภทสามัญและสมทบสามารถขอสวัสดิการนี้ได้นะคะ โดยสหกรณ์จะมอบทุนส่งเสริมการศึกษาบุตรของสมาชิกแยกเป็นระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมค่ะ ตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงป หก ระดับมัธยม ตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก และระดับอุดมศึกษาในระดับปวส หรือปริญญาตรี สมาชิกผู้มีสิทธิ์ขอรับทุนการศึกษาบุตรนะคะ ต้องเป็นสมาชิกมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี โดยบุตรของสมาชิกต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์และมีสถานภาพเป็นโสดค่ะ สวัสดิการสมาชิกกรณีสมาชิกเกษียณอายุราชการนะคะ หมายถึงสมาชิกที่เกษียณอายุราชการครบ หกสิบ ปี หรือสมาชิกที่ลาออกจากงานประจำก่อนอายุ หกสิบ ปี โดยสหกรณ์จะจ่ายทุนสวัสดิการนี้ตามอายุการเป็นสมาชิกค่ะ เช่นเป็นสมาชิกตั้งแต่ ห้า ปีถึง สิบ ปี สหกรณ์จะจ่าย สองพัน บาท หรือเป็นสมาชิกมาแล้ว ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ สหกรณ์ก็จะจ่าย ห้าพัน บาทค่ะ สวัสดิการกรณีสมาชิกประสบภัยพิบัตินะคะ โดยภัยพิบัติหมายถึงอัคคีภัยและวาตภัย สหกรณ์จะมอบเงินช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อคนค่ะ โดยให้ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือต่อสหกรณ์ภายใน สิบห้า วันนับจากวันที่ประสบภัยพิบัติ หากเลยกำหนดนี้ถือว่าสมาชิกสละสิทธิ์ค่ะ การอบรมให้ความรู้แก่สมาชิกใหม่ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้สมาชิกใหม่ทุกท่านโชคดีกับการทำข้อสอบค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าเป็นสมาชิกใหม่สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัดค่ะ